สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งธรรมวัฒน์นะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะของแบรนด์นิสสันนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันนะคะ ประจำอยู่ที่นิสสันเมกาออโตโมบิลนะคะ สาขาดอนเมืองนะคะ โดยส่วนตัวของน้ำผึ้งนะคะ ก็คือเป็น ที่ปรึกษาการขายให้แบรนด์นิสสันมาประมาณ หก ปีนะคะ หก ปี ก็ทำไมถึงเลือกที่มาอยู่นิสสัน นะคะ ก็หนึ่งเลยก็คือแบรนด์ของนิสสันนะคะ มี รถให้ลูกค้าได้เลือกหลากหลายแบบนะคะ หลากหลายเกรด แล้วก็ มีตั้งแต่รถกระบะเน้นใช้งานรถเก๋ง รถสี่ประตู หรือว่าจะเป็นรถออกแนวแบบครอบครัวไปเลยนะคะ ครอบครัวใหญ่ๆเลยของเราก็มีให้เลือกเหมือนกันนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเพิ่งมองว่า มันจะทำให้เราอะค่ะ หาความต้องการของลูกค้าได้ได้ได้ง่าย เพราะว่าลูกค้าที่เขาเข้ามาหาเราอะมันก็จะมีมากมายหลายหลายอาชีพอะค่ะหลายแบบ แล้วก็เราจะได้แนะนำรุ่นรถของนิสสันของเราอะค่ะ ให้ลูกค้าได้ตรงรุ่นว่าเขาเน้นใช้งานแบบไหน เน้นใช้งานแบบไหนต้องการแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้แนะนำเขาได้ถูกนะคะ อ๋อแล้วก็แบรนด์ของนิสสันนะคะ ก็คืออยู่กับ คนไทยมาประมาณ เจ็ดสิบ ปีนะคะ เจ็ดสิบ ปีในตลอดตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีเนี่ยแบรนด์ของนิสสันนะคะ ก็ได้มีการแบบพัฒนารูปแบบนะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ พัฒนาทั้งผลิตภัณฑ์เปลี่ยนแบบเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนถึงปัจจุบันตอนนี้ก็ จะเน้นไปในพวกของพวกเทคโนโลยีนะคะ ที่มีเพิ่มขึ้นมา แล้วก็พวกระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆนะคะ ที่มีเพิ่มขึ้นมาให้กับลูกค้านะคะ เพื่อให้ลูกค้าที่ได้รถนิสสันไปใช้อะค่ะ ได้ซื้อรถนิสสันไปใช้งานได้แบบคุ้มค่ามากที่สุดอะค่ะ แล้วก็ คำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้า ความสะดวกสบายของลูกค้าด้วยค่ะ แล้วก็ สุดท้ายนี้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณแบรนด์นิสสันนะคะ แล้วก็บริษัทนิสสันเมกาออโตโมบิลนะคะ ที่ให้โอกาสน้ำผึ้งนะคะ ได้มาเป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ ของแบรนด์นิสสันนะคะ แล้วก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของนิสสันด้วย แล้วก็หวังว่าต่อไปนี้นะคะ ต่อไป เรื่อยๆอะค่ะนิสสันก็คงจะแบบ พัฒนารูปแบบแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ ในแบรนด์ของนิสสันนะคะ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ ให้ลูกค้าของนิสสันได้ชมกันต่อไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวที่ปรึกษาการขายเองก็ มีการพัฒนาต้องมีการแบบพัฒนาขึ้นไปด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้รูปแบบการขายอะค่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่หน้าร้านแล้ว เราก็มีในพวกของออนไลน์สื่อโซเชียลต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยมาช่วย มาช่วยตรงนี้นะคะ แล้วก็ หวังว่าเรา นิสสันกับที่ปรึกษาการขายนะคะ เราก็จะแบบพัฒนาขึ้นไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีสวัสดีค่ะ